ตอนนี้ผม มาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อหรือสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเป็น ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มาแต่เป็นครั้งแรกที่ได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงมาจนถึงที่นี่ ชานชาลาที่เก้า ไปทางไหนล่ะ ทางขึ้นชานชาลาที่เก้า ก็เห็น หลายๆคนมารีวิวกันเนาะโดยเฉพาะ ยูทูบเบอร์จากประเทศเพื่อนบ้านเขามารีวิว ผมก็ จะว่าใหญ่ไหมมันก็ ก็ทำเพื่ออนาคตนะรอรถไฟฟ้าความเร็วสูง ก็ถือเป็น สิ่งก่อสร้าง ขนาดใหญ่ ในรัฐบาล โครงการนี้น่าจะเกิดขึ้นในรัฐบาล ก่อนนู้นตั้งแต่ ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นะฮะ ชานชาลาที่เก้า ได้ครับจะ ไปตลิ่งชัน อากาศตรงนี้ค่อนข้างจะ ร้อนนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่มีแอร์เนาะ เป็นรถไฟขนาดสี่ตู้ จ้ะโอเค เราก็พอแล้ว เออ เอาแค่นี้ก่อน